นู้นพี่น้องดูต้นอย่างสูงพรานไก่ขึ้นไปจะถึงรังแล้วครับผมก็จะถอยแล้ว จะถึงรังแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับตรงนี้ จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกถอยหนึ่งครับ ไปผมถอยก่อนเด้อ คนในผมดูมือเด้อนี่
มือโปรครับวันนี้
<laughs>
Professional แล้วกล้องนี่ยังกะคักกำลังแคะไล่ออก
แต่ว่าข้างล่างมันไม่ลงเลยเนาะ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> วันนี้พรานผลนักกี ก็พรานไก่ ชวนมาตีผึ้งครับ ตอนนี้พรานไก่ก็กำลังขึ้นไปแล้วครับกำลัง เขาเรียกว่าอะไรตีที่มันอยู่กับต้นไม้ครับเป็นสลักเข้าไปนะครับ มีพรานผลแล้วก็พรานไก่แล้วก็นักกี ครับเราไปดูกันครับ ครั้งแรกครับกับการตีผึ้งของผม <laughs> ไม่เคยหรอกผมจะอยู่ไกลๆเอาเนาะผมใส่เสื้อกันหนาวมาเต็มที่เลยเกงขายาวผม เรามาลุ้นกันครับพี่น้อง พรานไก่ขึ้นไปแล้ว ครับผม พรานไก่ครับ <laughs> ขึ้นไปแล้ว ตีต่อขึ้นไปครับ นักเก๋ครับนักเก๋ <laughs> อีสานพระกระเทินครับ ครับ <laughs> วันนี้พรานผลนำทีมมาเลย
โอ้โห
ตีนิ่ม
อุ้ยผึ้งหลวง
<laughs> ผึ้งหลวงอ๋อมันจะตีนิ่มครับโอ้ นู่นครับ
ไก่เกือบถึงแล้ว
โอ้มันโดนแสงแดดพี่น้องนู่นพรานไก่ นู่นครับ ลังนู่นสูงพรานไก่ก็จะถึงแล้วครับเดี๋ยวอีกพักหนึ่ง
อันนี้เด้อหมวกเด้อ
ครับ
หมวกกันผึ้ง
โอ้
อันไหน
ครับ
อันนี้ป้องกันได้ดีกว่านั่น
แต่เราต้องเสื้อแขนยาวเนาะ
ก็ใส่สักทีพันไก่ถึงเลยดิ
นี่ครับหนึ่งหลังพี่น้องเห็นไหมนู่นคนขี่ดูนี่เด้อ หลังยังใหญ่เลย ยังสูงพี่น้อง แต่ว่าต้นน่าจะขึ้นง่ายอยู่อะพรานไก่ขึ้นไปแล้วครับครึ่งทางแล้ว น่าจะได้ลงมาก่อนยักทีไหมครับเหนื่อยเนาะ ลงมาก่อนยักทีหนึ่งก่อนเพราะว่ามันก็สูงมาก วันนี้ก็มาตีอยู่ โรงเรียนบุกสังครับ หนึ่งลังหนึ่งลังครับ นู่นครับพี่น้องรังผึ้ง อย่างใหญ่เลยครับสูงด้วย
ตามมาครับผม หากินริมคันนา
สุดยอดครับ
ทาง อยู่บ้านบุพอดีนะบ้านกระสังพอดี
ครับผม
เลิกงานตามมา
พรานไก่ขึ้นไปแล้วครับสุดยอดเลยคนเดียวผมก็จะรออยู่ห่างๆนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> พรานไก่บอกว่าถอยหมดครับ อันนี้ก็น่าจะขึ้นไปตอนนี้ก็ต้องตะปีนไปเลยพี่น้อง อุ้ยไกลอยู่ดีนะ พรานไก่ ไม่ยอมครับตะปีนเอาเลยทีนี้ ถอยหมดตั้งแต่ข้างล่างนี่ครับ ใส่ข้างล่างนี่ขึ้นไปขึ้นไป ไปถึงต้องบ่อนพรานไก่อยู่นะครับ ถอยหมดต้องนั่งพักก่อนยักแป๊บละครับพี่น้องให้มันหายเหนื่อยก่อนค่อยขึ้นมาอีกรอบนึงครับ ครับผม <laughs> พรานผลก็เอาหมวกมาให้ครับหมวกกันผึ้ง ช่วยได้เยอะเลยครับ ขอบคุณพรานผลด้วยนะครับ ของผมกับข้างหลังสีดำเราจะใช้ไม่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้ผมว่าดีกว่า อันนี้ผมก็จะถอยมาแล้วครับถอยมาไกลแล้ว ให้พรานไก่ขึ้นมาแล้วครับ เอามาดูกันนะ จะถึงรังแล้วครับ พี่น้อง พรานไก่จุดคบเพลิงแล้วครับ ผมก็ได้หมวกของพรานผลมานี่แหละ <laughs> คลุมหัวไปครับพี่น้อง พรานไก่ถึงแล้วจุดคบเพลิงแล้วครับมาดูกัน นั่นครับพรานไก่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จะถึงแล้วครับพรานไก่จะถึงแล้ว ตอนนี้ก็คบเพลิงใส่อยู่ครับ มันไกลนะพี่น้อง มันไกลมันไกลครับมันไกล เห็นตูดรังแล้วพี่น้องเห็นไหม นี่พรานไก่นู่นรังผึ้งพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ก็อยู่นี่พรานผลอยู่ข้างล่างครับ ให้พรานไก่ขึ้นคนเดียวครับพี่น้อง โอ้พรานไก่ <coughs> พรานไก่บอกรังสวยรังสวยครับ รังสวยสวย อาจจะต้องใช้เวลาจังหน่อยหนึ่งครับ โอ้รังอย่างงามพี่น้อง เมื่อกี้กับพรานผลก็ขยับเข้าไปหากันละ <laughs> พรานผลบอกว่าไม่ค่อยดุ ครับผม ก็จะพยายามเข้าไปใกล้ๆเนาะไปให้พี่น้องเห็นชัดๆพยายามครับ ตอนนี้ก็ดูพรานไก่สูงๆก่อนพี่น้อง ยังสูงเลยได้พี่น้องนี่ เห็นไหม ไม่ ดูต้นครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พรานไก่ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว พรานไก่ก็จะปัดแล้วครับโอ้ไม่ค่อยชัดเลยครับมันแตกเว้ย ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง พรานไก่นั่งโอ้ยชิวเลย พี่น้อง
20 วัน
สุดยอดพี่น้องลัง
หรือ15 วันพวกนี้ เกือบเดือนแล้วเนาะ แต่มีเสียงเพลงแทรกนี่แล้ว
มีเสียงจริงอยู่ตรงนี้
แหมพรานไก่
เออ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวผมตัดเสียงใส่
<laughs>
เสียงเพลงผมใส่แทนเด้อ
กำลังตีครับ สุดยอดเลยครับพรานไก่
พึ่งไม่ดุครับรังนี่ตายได้สบายเลย
ดู โอ้พรานไก่บอกไม่มีน้ำ
ด้วยพึ่งเกือบเดือนจริงๆครับ
<laughs> โอ้ไม่มีน้ำเลยพี่น้อง แสดงว่าพึ่งแต่ทำเนาะ
ไม่ใช่ครับ มีน้ำหรือไม่มีน้ำขึ้นอยู่กับดอกไม้ พึ่งเกือบเดือน
อ๋อพรานผลบอกว่า สงสัยแถวโรงเรียนบุกุสังนี่มันไม่มีดอกไม้พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมันห่างน้ำด้วยเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมี น้ำหวานเท่าไรพี่น้อง แต่ก็น่าจะได้ลังอยู่
มันไก่อยู่ตรงนี้หัวหน้า
เดี๋ยวให้พรานไก่ตัดก่อนพี่น้อง ตัดแล้วครับ
ตัดหัวน้ำนะครับ มันย้อนแสงนะพี่น้องมันเลยออกดูตรง
หัวหน้าไม่ค่อยมีก่อนใหญ่อยู่แต่เหมือนไม่ค่อยมีน้ำหวาน นี่พรานไก่เอื้อมมองไม่ถึง
ถ้าอยากดูชัดๆใกล้ๆก็ช่องพรานไก่นะครับไก่คนหากิน ชัดๆเลยแบบ พาโนรามา360 องศา
<laughs>
ผมก็ถ่าย อาจจะออกจากมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าย้อนแสงนะครับเนาะ ช่วง ค่ำๆเย็นๆด้วย5 โมงเย็นครับตอนนี้
ครับเฮ้ยไม่มีน้ำเลยเด้อนั่น ตายแล้ว
น้ำไม่มีเลยโอ้ย
ไม่ได้น้ำเลยครับ จะได้ลังหลายอยู่
ครับเอา
เอาลังแล้วกันลังนี่
ครับ
แต่ลังนี่โห2 โลมั้งเนี่ย โล250ครับ ทิ้งเลยนี่
ทิ้งหัวน้ำเลยครับไม่มีน้ำ
<laughs> พรานไก่โยนหัวทิ้งเลย
น้ำไม่มีครับโอ้ย
จ้าเอากี่พึ่งเอากี่พึ่ง
อ่ะตัดลังครับที่นี่ พานผลบอกว่า
โอ้ไม่มีสักยศจริงๆกันเหรอ ตายตายตาย
ลังประมาณ2 โล
ไอ้จนเบาหวงเว้ย
โอ้โยนทิ้งเลยเนาะ
<laughs> หักแล้วครับ อืม
เนาะสุดยอดไหม
<laughs>
มีใครกล้าทำหนึ่งเนาะโยนหัวน้ำจริงเลยนะ ไม่แย่แสเลยเว้ย
คลิปนี้เราจะมาเอาแค่รัง <laughs> เราไม่เอาหัวไม่เน้นหัว
มีหัวน้ำอยู่แต่หัวน้ำไม่มีน้ำพรานไก่โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ว่าโยนหัวน้ำทิ้ง
เนาะจริงครับ
พรานไก่บอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยทำเหมือนกันครับ ตัดไปแล้วหนึ่งชิ้น ชิ้นที่สองครับพี่น้อง
แต่ลังเนี่ย สวยมาก
โอ้โหรังงาม รังขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
มืออาชีพครับนี่
เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูตอนพรานไก่ลงเนาะ พรานไก่ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว <laughs> ก่อนแล้วก็ถลายลงมาเลยครับ <laughs> ครับ พรานผลก็จะไปช่วยครับ พรานผลก็จะไปช่วยพรานไก่ ข้างหลังเก็บของข้างหลังแต่ผมจะรออยู่ข้างนอกเนี่ยครับเดี๋ยวให้เขาเอาออกมา
ทำให้ไปกวนเจ้าโยนไปทางฝั่งทางเลย
แล้วครึ่งทางแล้วครับ พรานผลอยู่นู่นก็กำลังไปเคลียร์ของข้างล่างเพื่อเอาของออกมาครับ เตรียมอุปกรณ์มาครบแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเตรียมดับไฟกันแล้วครับ เพราะว่ากันไฟลุกไฟไหม้เนาะเพราะว่าข้างล่างเห็นไหมมีแต่ใบไม้แห้งเต็มพี่น้องต้องดับดีๆครับดูสถานที่ดีๆเพราะเราก่อไฟ ของที่เราใช้ก็จะเป็น ใบยูคาครับแล้วก็ใบผักเกษตร ต้องแกะรดน้ำดีๆครับ ครับสองพานครับพานไก่ครับพานไก่ กับนักเก๋ <laughs> ออกไม่ได้นะครับต้องตะปีนอย่างเดียว จบแล้วพรานไก่กับนักเก๋ออกไม่ได้ครับ <laughs> เออตั้งนั้นนะเกียร์สีต่ำๆนะ ครับ เอาละครับ ก่อน จะมาดูกันว่าการตะปีนกำแพงมันเป็นยังไงครับ
เราก็ไม่ใช่ลูก
เคยหนีเรียน
ไม่เคยหนีเรียน
ใช่
เด็กเรียน
โอ้พันไก่คล่องเลยครับ <laughs> ขึ้นต้นไม้อย่างสูงกับแป๊บเดียวขึ้นไปสุดแหละ มาแล้วครับ
สวยจริง
โอ้
สี่ชิ้น
สี่ชิ้นเลยอย่างใหญ่เลยวะนี่ครับ พรานผลนำทีมมาครับ แล้วก็
2 โลได้อยู่ครับ
พรานไก่เป็นคนขึ้นครับแสดงว่าโดนในรวมดูมือเด้งนี่
มือโปรครับวันนี้
Professional
ตากล้องนี่ยังกะคักกำลังแคะไล่ออก
แต่ว่าข้างล่างมันไม่ลงเลยเนาะ ข้างล่างไม่ลงครับ
ไม่ลงเลย มันขึ้นบนอย่างเดียว
ใช่ครับ อีกหนึ่งท่านครับ น้าเก๋ <laughs> น้าเก๋กับผมก็อยู่ไกลๆ เอาแหละ <laughs> ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้
เรามือใหม่ เรามือใหม่
เจอรังไม่ดุ เจอรังไม่ดุก็ดีไป
สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ยังไงผมฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บาย
บายครับ
ครับผม